สวัสดีค่ะ วันนี้ทางสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะมาลงพื้นที่กลุ่มคุณแม่วัฒนานะคะวันนี้เราจะมาสอบถามว่า ทางสภาเกษตรมาช่วยเหลืออะไรคุณแม่บ้างคะ
ค่ะ ประมาณ เมื่อ3 เดือนที่แล้วหรือ2 เดือนที่แล้วเนาะยายก็จำไม่ได้เนาะ มาสอบถามเรื่องราวของน้ำพริกนี่แหละ ของเราก็น้ำพริกของเราอันเก่านี่ก็เป็นตัวนี้แหละ แต่มันไม่ใช่แพคเกจจิ้งตัวนี้เนาะ ที่ทางสภาเกษตรเขาก็มาต่อยอดให้เราว่าทำยังไงของ น้ำพริกของกลุ่มจะขายดี มันจะได้มีรายได้เข้ากลุ่มช่วงโควิดเนาะก็รู้อยู่แล้วว่ารายได้มันไม่ค่อยมีเนาะช่วงโควิดเขาก็มากระตุ้นให้เศรษฐกิจของเราเนี่ย ให้ไปถึงตลาดให้มากที่สุดน่ะ
อืม
จ้ะให้คนบริโภคได้รู้จักน้ำพริกตัวนี้ เลยทางสภาเกษตรก็ทำแพคเกจจิ้งให้ใหม่อย่างสวยเลยนี่ มีรูปปลารูปอะไรนี่ตัวนี้
คุณแม่ชอบไหมคะอันเดิมกับอันใหม่แตกต่างกันเยอะไหมคะคุณแม่
ชอบชอบ แตกต่างกันเยอะเพราะอันใหม่เนี่ยอันใหม่นี่มันไม่มีอย.เนาะ
อืม
ทำแพคเกจจิ้งแบบการ์ตูนการ์ตูนสมัยใหม่ แต่อันเก่ามันจะมีชื่อคนโบราณมีชื่อเจ้าของอยู่
คุณแม่วัฒนา
จ้ะแล้วก็มีอย.
ค่ะ
จ้ะตัวนั้นมีอย.ตัวนี้ยังไม่ได้ทำอย.
อืม
ทำแพคเกจจิ้งใหม่มา
ค่ะ
จ้ะคอยดูว่าการขายเนี่ย มันจะไปได้ดีไหมตัวนี้ ถ้าไปได้ดีเราก็ไปขออย.ได้ตัวนี้จ้ะ
อื
ไปขออย.ได้
ม แล้วพอใช้แพ็กเกจเป็นแพ็กเกจจิ้งตัวนี้ยอดขายเป็นไงคะคนสนใจขึ้นไหมคะ
โอ้ ส่งไปเมื่อวันจันทร์ที่แล้วเนี่ย จ้ะส่งไป ภาคใต้
อืม
จ้ะส่งไปภาคใต้
อืม
เจ้าหนึ่งเพิ่งได้ส่งแพคเกจจิ้งตัวนี้ไป
โอ้
เจ้าหนึ่งตั้งแต่ให้มา
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ ส่งไปให้ภาคใต้ จ้ะ
โอเคค่ะ
แต่เราก็บอกเขานะแพคเกจจิ้งตัวนี้ของสภาเกษตรเขาทำให้ใหม่
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะกินเขากินตัวแพคเกจจิ้งตัวเก่า
อืมเขายังไม่
เราก็บอกเขาเขายังไม่รู้จักตัวนี้
อ๋อ ค่ะ
เราก็ทำตัวนี้ไปให้เขาเขาก็โอเค
ค่ะ
ตัวน้ำพริกมันก็เหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนอันเก่าจ้ะแต่อันนี้มันจะดูเป็นเซ็กซี่กว่านิดนึง
ค่ะ ทันสมัยนิดนึงนะ
ทันสมัยนิดนึงจ้ะ
ดูความร้อนแรงมันมีความฉูดฉาด
ใช่ใช่ จ้ะ
ค่ะจากสำนักงานสภาเกษตรลงมาช่วยคุณแม่แล้วมีหน่วยงานอื่นเข้ามาช่วยคุณแม่อีกด้วยไหมคะ
มันก็มีก่อนหน้านี้นะ
ค่ะมีหน่วยงานไหนบ้างคะ
ที่จะมา มาทำให้เราคือมาไลฟ์สดไลฟ์อะไรพวกนี้จากทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรก็มีทางพัฒนาชุมชน
ค่ะ ของพัฒนาชุมชนของบุรีรัมย์หรือกระสังคะ
ก็ ใช่ ของกระสังมาทำให้
ค่ะ
แล้วก็มีทาง ราชภัฏบุรีรัมย์
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ได้มาสนับสนุน
อืม
ให้กลุ่มนี่มีรายได้แล้วก็ สอนสมาชิกให้ ปรับปรุงคุณภาพให้มันดีขึ้นน่ะ
อืมค่ะ
นะ แล้วก็พวกบรรจุภัณฑ์ หรือพวก อะไรนะ พวกวัตถุดิบ
ค่ะวัตถุดิบต่าง
จากต่างๆที่เขาพอส่งให้เราได้เขาก็ให้เรามานะ
ๆอื ม
แล้วอุปกรณ์การผลิตเช่นหม้อถ้วยชามอะไรพวกนี้เขาก็ให้เรามา
อืม
ของราชภัฏบุรีรัมย์นะ
ค่ะ
จ้ะเมื่อวานนี้ก็ไปอบรมที่ อำเภอกระสังก็ราชภัฏบุรีรัมย์ก็มาอบรมอีกครั้งหนึ่งจ้ะ
อืม
มาอบรมกระตุ้นอีกครั้งหนึ่ง ที่สภาเกษตร มาทำตอนนี้ คือทุกหน่วยงานน่ะที่มาสนับสนุนเราเรายินดีต้อนรับทุกหน่วยงาน
ค่ะ
ค่ะที่จะทำให้กลุ่มของเราดีขึ้น
ค่ะ
ยินดีต้อนรับแล้วก็ดีใจที่หน่วยงานต่างๆได้สน
ค่ะ
ใจว่า ชาวบ้านบ้านๆน่ะ
ค่ะ
ทำอะไรออกมาเขาจะทำได้ไหมเขาจะมีรายได้ไหม เขาทำถูกต้องไหมมีคุณภาพไหมทางราชการก็สนใจเราเราก็ดีใจแค่นี้เราก็ดีใจเต็มที่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะทางวันนี้สภาเกษตรก็จะมาเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายให้คุณแม่
จ้ะ
ได้สามารถกระจายสินค้าทั่วทั้งประเทศเลยทั้ง77จังหวัด
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ผ่านระบบไปรษณีย์คุณแม่มีความรู้สึกไงบ้างคะ
อู้ดีใจมากเลย
นะคะ
ที่สภาเกษตรได้มาช่วยสนับสนุนเราในเรื่องนี้เพราะว่า แม่ก็ขาก็ไม่ดีเดินก็ไม่ได้เนาะไอ้ร่างกายก็เป็นคนพิการแล้วทุกวันนี้กินเงินเดือนคนพิการแล้วไปไหนก็ไม่ได้ต้องอาศัยลูกหลาน ทางสภาเกษตรมาช่วยอย่างนี้แม่ก็ดีใจมากเลยจ้ะ พอได้ขยับขยายสินค้าให้มันไปได้ไกลๆรายได้นิดๆหน่อยก็ช่างมันเถอะให้แต่มันพอได้จุนเจือกลุ่มให้มันดีขึ้นให้มันอยู่ได้จ้ะ